เมนูเที่ยงครับ น้ำตก น้ำตกแซ่บๆ น้ำตกหมูครับ นี่ลูกโดด จัดไปเลย แซ่บๆครับ น้ำตกหมู มากินด้วยกันครับ น้ำตกหมู วันนี้ ไม่ได้กินกับข้าวเหนียวครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ น้ำตกหมูครับ มากินด้วยกันครับ ทุกๆคน น้ำตกหมู ช่ำๆ นี่ครับ อร่อยอร่อยเลยครับ น้ำตกหมู เป็นเมนูเที่ยงเมนูบ่าย มากินด้วยกันครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ